คำพูดศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบเอ็ด วันชีวิตดีขึ้นมหัศจรรย์ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เมื่อคุณโปรแกรมจิตซ้ำๆ จิตใต้สำนึกจะรับเอา และสร้างพฤติกรรมใหม่ให้กับคุณ ผ่อนคลายร่างกายทุกครั้งที่ฟัง ผ่อนคลายจิตใจ หายใจเข้าออกให้ช้าที่สุด คุณจะพูดตามในใจ หรือออกเสียงก็ได้ มีสมาธิ จดจ่อกับลมหายใจ และคำพูดนี้ ฉันปล่อยให้พลังแห่งพระเจ้าไหลในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ในทุกวัน ฉันเต็มไปด้วยความรัก ในทุกวัน ฉันเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันบอกตัวเองว่าฉันเก่งเสมอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจดุจพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งความรักและความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ฉันอยู่บนความไว้วางใจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดูแลฉันทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า ฉันเป็นคนรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขและร่ำรวย ประตูทุกบานเปิดออก เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง เป็นประตูแห่งความรัก เป็นประตูแห่งสุขภาพดี เป็นประตูแห่งอิสรภาพ ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป พระเจ้าเกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันตั้งใจทำทุกวันเพื่ออะไร ฉันไม่เพียงแค่รักคนรักครอบครัวเท่านั้น ฉันยังรักผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีงาม ด้วยแรงศรัทธานี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป ฉันเปล่งประกายและสง่างามที่สุด ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าปูทางให้กับฉัน ทุกสถานการณ์ ทุกผู้คน ทุกบทเรียน คือการปูทางของพระเจ้า ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนจากพระเจ้า ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นรู้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้ฉันเก่งขึ้นและไประดับถัดไป ชีวิตของฉันดีขึ้นมหัศจรรย์ เมื่อฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อหนุนฉันตลอดไป ฉันปล่อยให้พลังแห่งพระเจ้าไหลในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความรัก ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันบอกตัวเองว่าฉันเก่งเสมอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจดุจพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งความรักและความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ฉันอยู่บนความไว้วางใจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดูแลฉันทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า ฉันเป็นคนรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขและร่ำรวย ประตูทุกบานเปิดออก เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง เป็นประตูแห่งความรัก เป็นประตูแห่งสุขภาพดี เป็นประตูแห่งอิสรภาพ ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป พระเจ้าเกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันตั้งใจทำทุกวันเพื่ออะไร ฉันไม่เพียงแค่รักคนรักครอบครัวเท่านั้น ฉันยังรักผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีงาม ด้วยแรงศรัทธานี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป ฉันเปล่งประกายและสง่างามที่สุด ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าปูทางให้กับฉัน ทุกสถานการณ์ ทุกผู้คน ทุกบทเรียน คือการปูทางของพระเจ้า ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนจากพระเจ้า ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นรู้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้ฉันเก่งขึ้นและไประดับถัดไป ชีวิตของฉันดีขึ้นมหัศจรรย์ เมื่อฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อหนุนฉันตลอดไป ฉันปล่อยให้พลังแห่งพระเจ้าไหลในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความรัก ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันบอกตัวเองว่าฉันเก่งเสมอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจดุจพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งความรักและความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ฉันอยู่บนความไว้วางใจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดูแลฉันทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า ฉันเป็นคนรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขและร่ำรวย ประตูทุกบานเปิดออก เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง เป็นประตูแห่งความรัก เป็นประตูแห่งสุขภาพดี เป็นประตูแห่งอิสรภาพ ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป พระเจ้าเกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันตั้งใจทำทุกวันเพื่ออะไร ฉันไม่เพียงแค่รักคนรักครอบครัวเท่านั้น ฉันยังรักผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีงาม ด้วยแรงศรัทธานี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป ฉันเปล่งประกายและสง่างามที่สุด ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าปูทางให้กับฉัน ทุกสถานการณ์ ทุกผู้คน ทุกบทเรียน คือการปูทางของพระเจ้า ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนจากพระเจ้า ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นรู้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้ฉันเก่งขึ้นและไประดับถัดไป ชีวิตของฉันดีขึ้นมหัศจรรย์ เมื่อฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อหนุนฉันตลอดไป ฉันปล่อยให้พลังแห่งพระเจ้าไหลในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความรัก ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันบอกตัวเองว่าฉันเก่งเสมอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจดุจพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งความรักและความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ฉันอยู่บนความไว้วางใจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดูแลฉันทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า ฉันเป็นคนรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขและร่ำรวย ประตูทุกบานเปิดออก เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง เป็นประตูแห่งความรัก เป็นประตูแห่งสุขภาพดี เป็นประตูแห่งอิสรภาพ ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป พระเจ้าเกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันตั้งใจทำทุกวันเพื่ออะไร ฉันไม่เพียงแค่รักคนรักครอบครัวเท่านั้น ฉันยังรักผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีงาม ด้วยแรงศรัทธานี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป ฉันเปล่งประกายและสง่างามที่สุด ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าปูทางให้กับฉัน ทุกสถานการณ์ ทุกผู้คน ทุกบทเรียน คือการปูทางของพระเจ้า ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนจากพระเจ้า ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นรู้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้ฉันเก่งขึ้นและไประดับถัดไป ชีวิตของฉันดีขึ้นมหัศจรรย์ เมื่อฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อหนุนฉันตลอดไป ฉันปล่อยให้พลังแห่งพระเจ้าไหลในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความรัก ในทุกวันฉันเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันดีพอและคู่ควร ฉันบอกตัวเองว่าฉันเก่งเสมอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจดุจพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งความรักและความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ฉันอยู่บนความไว้วางใจของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดูแลฉันทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการดูแลจากพระเจ้า ฉันเป็นคนรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุขและร่ำรวย ประตูทุกบานเปิดออก เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง เป็นประตูแห่งความรัก เป็นประตูแห่งสุขภาพดี เป็นประตูแห่งอิสรภาพ ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป พระเจ้าเกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันตั้งใจทำทุกวันเพื่ออะไร ฉันไม่เพียงแค่รักคนรักครอบครัวเท่านั้น ฉันยังรักผู้คน ปรารถนาให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีงาม ด้วยแรงศรัทธานี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นตลอดไป ฉันเปล่งประกายและสง่างามที่สุด ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ฉันไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าปูทางให้กับฉัน ทุกสถานการณ์ ทุกผู้คน ทุกบทเรียน คือการปูทางของพระเจ้า ฉันเรียนรู้ทุกบทเรียนจากพระเจ้า ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นรู้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้ฉันเก่งขึ้นและไประดับถัดไป ชีวิตของฉันดีขึ้นมหัศจรรย์ เมื่อฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อหนุนฉันตลอดไป